แล้วก็ไกลมาก วันนี้มาไกลนะคะ มาช่วยกันตุ้งค่าน้ำมันให้ขวัญหน่อย ช่วยกันตุ้งค่าน้ำมันค่าห้องพักกัน หนูจะได้มีแรงไปเล่นลิเก ดูข้างหลังน่ารัก เอ้ยปักลาครับปักลาครับ ฉากต่อพี่แนทรอดู <laughs> วันนี้รับบทเป็นสมศรีค่ะพี่บี คุณหญิงสมศรีก็มารอดูกันว่า เวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ดีไม่ดีตรงไหนก็ติติงกันได้นะคะ เพื่อที่จะได้พัฒนาไปให้มันในทางที่ ดียิ่งขึ้นไป ตรงไหนไม่ดีก็บอกได้นะคะ เดี๋ยวอยากได้รูปข้างหลังพี่จัง นี่ได้สิ ขวัญทักแชทไว้นะ โอ้ยขอบคุณครับพี่หนึ่ง รถติดไฟแดงแล้วโอเคครับขอบคุณพี่หนึ่งมากนะครับ พี่เมย์มาหรือยัง พี่เมย์ slow motion อะ พี่ๆมาเป็นกำลังใจกันนะคะ วันนี้ ส้มซี่มาแล้ว ส้มเอ้ยส้มซี่ ส้มซี่มานี่เด้ง เด้ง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  เดี๋ยวเจอหน้างานได้เลยค่ะ ขวัญเติ้ลบันเทิงแน่ <laughs> รูปยี่หวาฝากแม่ปอมไว้ก่อนใช่ค่ะยี่หวาฝากฝากไว้ก่อนนะฝากแม่ไว้ก่อน ผู้ชายมาก่อนนี่แบบเอาแกะ โถเอ้ยรอดูชุดโหยเอาตรงๆพี่หนึ่งวันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมชุดมาเลยอ่ะ ก็แอบเสียดายอยู่ แต่ว่างานหน้าต้องต้อง work กว่านี้แน่เดี๋ยวขวัญไปหา F ชุดคุณนายมาก่อนนะ วันนี้ก็ดูในตัวตัวละครไปก่อนเนาะก็จะพยายามหาอะไรใส่อะไร <laughs> เต็มตัวฮาเลย <laughs> ใช่พี่กบกับเติ้ลก็ขำแล้ว ต่อไปสมศรีเวอร์ชันนี้จะไม่ได้พัก <laughs> โอ้โห ใช่ออยเล่นก็สนุกน้องออยเล่นก็น่ารักมากค่ะแล้วก็หญิงเล่นก็น่ารักมากตัวสมศรีออยก็บอกเออใครเล่นก็น่ารัก มานะพี่ๆมาเป็นกำลังใจกันนะคะ ได้สองเทาแล้ว
ตัวออกไง
มาช่วยกันเติมนะ
พี่หมา
เอา
แม่หมา
โอ้โห ยี่หมา
โอ้
โอ้โหเพิ่งตื่นเหรอคะ โอ้ ไม่ยอมไม่ยอมลูกไม่ยอมเป็นไง
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อน
โอ้
โอ้
ใครทำน้อง ใครทำน้อง โอ้โห กินนมอีกแล้ว อีอ้วน
อะไรไม่ได้เลยน้องลูกไม่ฝันเนี่ย
ไอ้อ้วน
เจอ